สวัสดีครับ วันนี้เรามาดำน้ำกันหลายๆคนเรียกร้องมาครับผมวันนั้นเราไปพัทยามาเว้ย
น้ำอย่างขุ่นเลย
ขุ่นมากๆไปลงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน5 4 3 2
ซึ่งวันนั้นอยากไปเที่ยวทะเลเฉยกดดูตรงตัวไอครับผมกดดูเลยฮะสระนะครับลึกตั้งแต่ 1.5 เมตร 1.8 เมตร จนถึง 3 เมตรครับผม
ต่อตัวกัน3คนเลย
ใช่3คนคือแบบลึกสบายทั้งนี้ครับแล้วก็มีหินครับผมในการถ่วงนะฮะแล้วก็เราจะลองทำลงมาดูว่าสระ2 เมตร 3 เมตร เราจะเดินใต้น้ำได้ไหมจะหายใจใต้น้ำนานเท่าไหร่ก็ได้แต่เพื่อนต้องห้ามเหนื่อยนะ
เท่าไหร่ก็ได้อยู่ที่คนปั๊มครับผม
อันนี้คนสูบนะต้องสูบไป
เหมือนเดิมครับผมเรามีหน่วย security เหมือนเดิมครับไม่ว่าเราจะทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงอะเราต้องมี security ครับผมนี่แนะนำก่อน
สักครับผม
สวัสดีครับนี่พี่ศักดิ์
สวัสดีครับ
จะ safety พวกเราเผื่อใครจมน้ำไง
ต้องบอกก่อนว่าครับวันนี้นาคัสผู้ผลิตนะครับผมเขาไม่มา
ไปดูแลแมว
ดูแลแมวเขาบอกว่าแมวอ้วกเต็มบ้านเลยก็ไปดูวิธีการผลิตถังดำน้ำได้ในช่องนาคัสนะครับ
แมวอ้วก
NKS นะฮะกดดูได้ตรงตัวไอแล้วก็ใต้ล่างคลิปของเรานะครับผม
พวกเราจะต้องทดสอบตื้นๆก่อน ค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆส่วนพวกมึงลงนะเดี๋ยวกูเป็นแผนกสูบให้
ได้เลยแผนกสูบไปครับพร้อมลงแล้ว
เฮ้ยโดนวาง
ตอนนี้น้ำมันก็จะค่อยๆลึกไปนะครับขอหินหน่อยขอหิน
เราต้องจับหินอย่างระมัดระวังนะถ้าไม่ระวังนี่เดี๋ยวกระเบื้องเขาแตกนี่เสียค่าใช้จ่ายเยอะเลย
ค่อยๆนะเว้ยวันไร
ไปเลย
น้องนนท์เบาๆนะน้องนนท์
โอเคได้ไหม
ครับทุกคน
เหมือนจุ้งหมาว่ายน้ำเลยกูเนี่ย
สอนหมาว่ายน้ำ
ลงมาลงแล้ว
ตอนนี้คนดำน้ำไม่สามารถพูดอะไรได้กูไม่รู้ว่ามันโอเคไหม
สังเกตหน้าเพื่อนด้วยว่าเป็นยังไงบ้างดูหน้าเพื่อนด้วย
โอเคอยู่พี่
ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
คุณต้องอยู่หน้ามันเหรอเดี๋ยวเชือกพันหน้า
เป็นไงบ้างวะ
หินมันเบาไป
นี่ยังเบาไปเหรอ
ต้องหาหินที่หนักกว่านี้ว่ะคือลงไปมันเดินได้เลยเว้ยแต่ทีเนี้ยมันเบาไปตัวเราลอยขากูลอยอยู่อะจากข้างบนเห็นเป็นยังไงวะเห็นถังยังโผล่อยู่ใช่ไหม
โผล่อยู่หน่อยหน่อยนึงแต่ว่าลงไปแล้วนะลงไปแล้วแต่ว่ายังมีหน่อยนึง
ใช่ถือว่าเราหายใจได้นานครับผมเพราะว่าเพื่อนคอยสูบเหนื่อยไหม
เฮ้ยรอบนี้ไม่เหนื่อยเท่ารอบที่แล้ว
โอเค
เหมือนแบบว่าสายเส้นสายเราเซตให้มันตรงไง
เราไปหาหินกันดีกว่าไปขอที่ฟิตเนสครับเขาไม่ให้เอาดัมเบลไปลงเพราะว่า
เดี๋ยวเป็นสนิมไง
บล็อกตัวหนอนครับผมทีนี้ปัญหาคือเราจะถือยังไงวะจะซ้อนหินก้อนนั้นไปหรอมันไม่ได้อะงั้นเดี๋ยวเอาบล็อกไปอีก4ก้อนเอกเอาอีก2ก้อนไปเรามาทำอะไรกันวะเนี่ยมีใครเขาทำอะไรแบบนี้ไหมเนี่ย
นี่ครับวัตถุดิบของเราวันนี้
วัตถุดิบวันนี้เอากระทะมาตั้งน้ำมันเลยไหมใส่ถุงดีกว่าเอกมันจะขาดหรือเปล่านะทีละก้อน
พี่ศักดิ์พี่
ครับ
เอาอันนี้ได้ไหม
ได้อ่ะใส่ได้3ก้อนเลยไหน
ใส่ได้เลยกูจะจมแล้วขึ้นไม่ได้เลยสิถ้ามันเยอะเกินเนี่ย
น้องเดินไปที่น้ำลึกเยอะอย่างเงี้ยเอางี้นะถ้าเกิดอุบัติเหตุเราเป็นคนว่ายใช่ไหม
ครับ
ทำลักษณะอย่างนี้แล้วรีบดึงเชือกเขา
แต่กูจะทำงี้นะ
เดี๋ยวผมจะอยู่แบบห่างๆตัวมัน
ไม่ ต้องยาวแค่นี้พอ
แค่นี้พอนะฮะ
แค่นี้พอทำลัก
โอเคครับ
เราก็ต้องคุมตรงนี้ก่อนเป็นถุงไม่ใช่ใช่ไหม
แนวผมเฮ้ยไม่ใช่ ไปลงน้ำเลยดีกว่าเงี้ย
เฮ้ยได้แล้ว
ได้อีกก้อนนะจะเอาอีกก้อนไหม
โอ้ยได้แล้ว
ไอ้ก็
เดี๋ยวพอแล้วครับพี่
สะพายหลังดูซิปได้
รู้สึกได้
สะพายหลังสะพายหลังให้เราสะพายหลัง
อุ้ยหนักนะเนี่ย
โอ้โหนี่หนักอยู่นะครับหินอันนี้อาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้
โห
หนักอยู่นะโยนลงไปดิถือไว้ถือไว้ถือไว้อ่ะ
ไหวเหรอ ปล่อยดิปล่อยดิ
อุ้ยหู
จม
เวอร์เวอร์ ทดลองกันอีกครั้งหนึ่งฮะเราดำเลยดีกว่าผมคาดว่าครั้งนี้มันจะเดินได้แน่นอนครับไปกดไลค์กดแชร์ครับผมแล้วก็กดติดตามช่องละเมอกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะมา
เดินบนน้ำ อีกคลิปเป็นคนเดินบนน้ำนี่
ไหว
โอเค
เดี๋ยวไปเตรียมสูบนะ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยลงแล้วลงแล้ว
ปั๊มต่ออย่ารอแล้วนะเอ้ยปั๊มต่อไม่รอแล้วนะ
<laughs> ปั๊มต่อไม่รอแล้วนะ
เฮ้ยจมมิดแล้ว
เฮ้ยลง
ลงมิดอ่ะลงมิดเลยอ่ะ
ขอกว้างหน่อยขอกว้างหน่อยเพื่อนอดทนไว้
แป๊บนึงนะนอนแป๊บนึงโอเคแป๊บนึงโอเคโอเคขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยไปเลยไปเลย
สำเร็จครับผม
เป็นไง
สำเร็จ
มึงเดินลงไปใต้น้ำเลยเหรอ
ใช่
คือเห็นภาพชัดกว่าคลิปที่แล้วเฮ้ย
ยกเหี้ยอะไรไอ้โย
นี่มึงจูจีอะไรกันไม่เนี่ย
เพิ่มเป็น4ก้อนครับเมื่อกี้มันยังลอยอยู่นิดนึงนะ
โอ้โหมึงไม่ต้องลอยขึ้นมาแล้วนนท์
เพิ่มน้ำหนักครับ
มึงใช้ชีวิตใต้น้ำไปเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
รอบที่3นะครับ
รอบนี้4ก้อนโคตรหนัก
โอ้โหหนักมากทุกคน
เดี๋ยวตอนนี้นนท์ลองทดสอบกับหินอิฐ4ก้อนนะว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
เอ้ามันกลับมา
กลับมามันไม่จมใช่ไหม
ไปก่อน
งั้นต้องเอาหินเพิ่มไปแล้วลงมาแล้วครับผม เฮ้ยตอนนี้เริ่มสูบยากขึ้นอ่ะมันเริ่มมีแรงดัน อ่ะสูบให้พี่นนท์ต่อเดี๋ยวพี่นนท์ตาย <laughs> เอาสูบเลย เป็นไง
อ้าวไอ้เหี้ยลืมไม่ข้อ
เจ๋งมาก
มนุษย์ถังอากาศ
พวกแบบนอกโลกอ่ะ
เราต้องไปยืนให้ลึกกว่านี้ให้ได้ประมาณ3 เมตรเลยครับ
ผู้พิชิต
เป้าหมายที่ตั้งไว้
เมื่อกี้เห็นพี่เขาบอกว่าทำงี้เหรอ
กูทำงี้ทำงี้ทำงี้
พี่ศักดิ์มึงทำอะไรมึงทำอะไร
แล้วมันดูในน้ำอ่ะมันจะเหมือนลักษณะอย่างนี้
อ๋อเฮ้ย
วันแรกนี้
ให้กูช่วยหรือเปล่า
เราพี่ก็ก้มสักพักเห็นมือยกงี้กดไลค์แล้วแสดงว่าโอเค
อีกกรณีหนึ่งนี่เบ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 ชิวๆธรรมดาธรรมดาที่จะพักนอนอืดตายอยู่ในน้ำ ไปนอนระวัง นี่เริ่มหนักแล้วเว้ย
โห
โอ้มันไปไกลแล้ว
ไปไกลอ่ะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
จะอยากไปอย่างไกล
นี่ทางนี้เพื่อนเกาะไว้เกาะนี่ จะไปชนเขาอยู่แล้ว
ลงไปแบบเดินตั้งแต่ตรงนู้นนะมาตรงนี้คือมันลึกมากกี่นะเว้ยมันแบบว่าด้วยน้ำและถังมันแบบมันมีฟองขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยเห็นเหมือนแบบมีคนว่ายผ่านไปเว้ยรู้สึกว่าเหมือนมีคนกำลังทำอะไรเงี้ยว่ายผ่านไปแต่จริงมันเป็นแค่แบบแค่เงาของถังแล้วกูก็หลอนคือลงมาใต้น้ำเนี่ยเราห้ามแบบว่ากระต่ายตื่นตูมอ่ะเมื่อกี้
อืม อ๋อ อ๋อ ถ้าเราตกใจมันก็คงทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
ใช่หายใจไม่ทันแล้วแบบเฮ้ยจะขึ้นยังไงวะสติต้องมีครับผมแล้วยิ่งครับคนที่เขาดำน้ำลึกๆประมาณ20กว่าเมตร 20-30 เมตรลงไปลึกๆเงี้ยมันจะมืดมากๆครับเพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยมันส่องไม่ค่อยถึงใต้พื้นน้ำคืออันตรายมากอันนี้คือห้ามลอกเลียนแบบนะคะทำให้ดูนะครับระดับน้ำลึก3
ต้องมีสติ เออ ใช่ไม่ถึงแล้ว
เมตรครับผมมาเริ่ม
นนผิวน้ำนะ
เขาได้ยินเปล่า
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่กูพูดกับตัวเองกับ
ไม่ได้
มึงคุยกับใครอ่ะ
พูดเอง พูดกับตัวเอง
โคตรเจ๋งมึง
เก่งเพราะว่าสวย
เออ
สวย
อันนี้จากใจ
อย่างที่บอกฮะถ้าเกิดว่าเราไปในที่ที่แบบว่าเป็นทะเลนะฮะที่น้ำใสๆเราจะเห็นพวกปลานะครับปลาการังทรายฮะแต่นี่แบบมันเป็นปูนแต่ก็ได้อีกอรรถรสหนึ่ง
ปล่อยนะปล่อยนะ
พร้อมเองพร้อมแล้วนะ
พร้อม
มาเลย
อ้าวเริ่ม
โอ้ยโคตรกว้างอ่ะ
โอเคปั๊มเท้าได้ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงที่ตากล้องไป
ได้พี่
ทีนี้เร็วอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด โอเคปั๊มเลย
โอเคนนท์
ไหวไหมไหวไหม
สวยสวย เฮ้ยสวยว่ะ กลางแดดแล้วเมื่อกี้น้ำสะท้อนแสงอะ
ใช้แรงเยอะมาก โอ้โห ปวดกรามแขนเลย มันไปนู่นแล้วมันไปโคตรไกลเลย
ตัดซ้ายสื่อซ้ายไปสื่อซ้ายไป
เย้พี่ศักดิ์ปั๊มงี้เลย
ปิดคลิปลงนู้นเลย
เฮ้ย เครื่องแม่งร้อนอ่ะ ตรงนี้ร้อนมาก สุดท้ายแล้ว รอดปลอดภัยครับผม
กระเป๋าไม่ต้องเอาใช่ไหมโยนทิ้งเหมือนกันนะ
เฮ้ยเอาพี่เอา โอ้พี่เอาแค่หินทิ้งพอ กระเป๋าไว้ใช้ต่อ พี่ก็จะทิ้งหมดเลยพี่ศักดิ์โห
มีน้ำป่ะหนักมากหนักมาก
นนท์ โอ้
ทีละก้อนทีละก้อนก็ได้
ระวังขาดใส่เท้า
ครับพี่โอเคครับผม
ครับผมเมื่อกี้ครับจังหวะที่นนท์อยู่ใต้น้ำนะครับรู้สึกว่าเราดำหลายรอบเกินรู้สึกว่าแบบตัวชาเว้ยมันเริ่มชาแล้วเพราะตรงเนี้ยกูสะพายตลอดประมาณ 3 4 5 รอบมันรู้สึกแบบ
อ๋อ
ชาๆแขนตรงเนี้ยเพราะน้ำหนักมันเยอะมากแล้วเหมือนกูต้องถือตลอดเวลามันแบบ
เออ เริ่มเก่งไง
มันเกร็งมันชานะครับเริ่มรู้สึกว่าจะไม่ไหวถ้าต่ออีกสักที2ทีนี่คือแบบอะ <laughs> อะไรเงี้ยรู้สึกว่าอีกสักที2ทีนี่คือแบบไม่ไหวแน่นอนครับอาจจะแบบว่าเกิดอะไรใต้น้ำแน่นอนครับพอแค่นี้ดีกว่าเฮ้ยเล่นน้ำปะ
เล่นไปเลยจ่ายตังค์มาแล้วนี่
จ่ายตังค์แล้วเล่นดิ กูแช่จนตัวเปื่อยเลย
ไป
ไอ้นี่อย่าทิ้งนะ เราเพิ่งทำความดีมา
<laughs> ขยะเก็บขยะเหรอ
เสียวอะแล้วมึงไม่ไปอะไรโย
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ไปเลยฮะแล้วก็กดแชร์ไปครับผมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งครับผมช่องละเมอคลิปใหม่มาทุกวันพุธเสาร์อาทิตย์ครับผมแล้วก็ครั้งหน้านะฮะเราจะไปที่ทะเลดีกว่าดีไหม โอ้ยเยอะ
เอ้ย อะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวกูทุ่มด้วยนี่เลย
ที่แบบน้ำใสๆหน่อยฮะเราจะได้แบบเห็นปลาครับจระเข้ฉลามปลาวาฬอย่างนั้น
โอ้โห เห็นปลานิโม่ผ่านมาเงี้ย
เราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม